เป็น up ใหญ่ของอุบลราชธานีตอนนี้ท่านมี diamond อยู่ในสายงาน 30 กว่ารหัสขอเสียงปรบมือต้อนรับ diamond ณัฐนันท์ ธเนศเฉลิมพงศ์ค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ MC ค่ะค่ะดิฉันขอแนะนำตัวอีกนะคะดิฉันณัฐนันท์ ธเนศเฉลิมพงศ์นะคะปัจจุบันก็ยังรับราชการครูอยู่นะคะเป็นโรงเรียนบ้านนอกนะคะที่อำเภอเดชอุดมขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปกตินะคะตัวดิฉันไม่ได้ค่อยขึ้นเวทีนะคะถ้าจะพูดถึงเป็นเวทีที่สองนะคะเวทีแรกดิฉันแชร์ประสบการณ์ที่อำนาจเจริญนะคะปกติฉันจะไม่ขึ้นนะคะจะให้ upline ดิฉันขึ้นนะคะดิฉันขอบคุณ upline ดิฉันนะคะคุณธีรวัฒน์ ธเนศเฉลิมพงศ์ค่ะ เป็น upline นะคะดิฉันเป็นลูกนะคะและดิฉันก็เป็นลูกของ upline นะคะธีรวัฒน์ที่อยู่สองแขนนะคะ ดิฉันอยากมาแชร์นะคะอาจจะเป็นประสบการณ์ในการทำงานนะคะท่านอาจจะเก็บเกร็ดเล็กน้อยในการทำงานของดิฉันเป็นบรรทัดฐานนะคะว่าการทำงานแรกๆนะคะดิฉันเป็นผู้บุกเบิกคือธุรกิจมันใหม่กันทั้งคู่ดิฉันมองเห็นแค่ การเติมเงิน นะคะแล้วเบอร์ไหนก็ได้100 บาท เห็นแผนการตลาดดิฉันนอนไม่หลับแล้วล่ะค่ะ ตอนนั้นดิฉันคิดว่าแค่เอาคนเข้าวางไว้ ในบล็อกแต่ละบล็อกตามแผนการตลาด ตรงนั้นรวยแล้วค่ะ ดิฉันนอนไม่หลับ แล้วมีคนที่มีอาการดิฉันคนแรกนะคะอาการแบบนี้นะคะคือคุณธัญธรนิธิธานีค่ะนะคะนั่งไหนนะคะท่านนอนไม่หลับโทรหา upline นะคะจะจัดตั้งชมรม48 ชั่วโมงห้ามนอนเขาบอกพี่เล็กหนูตายที่นอนไม่ได้จริงๆนะคะคือความตื่นเต้นของท่านที่ยังไม่ได้ทำงานนะคะแค่เรามองเห็นโอกาสแค่นั้นนะคะดิฉันอ่านแผนการตลาดยังไม่ขาดตอนแรกนะคะก็คือว่า1 เม็ด limit คือ 4,200 ใช่ไหมคะ ถ้ามา3 เม็ด 4,200 คูณ 3 วันละหมื่น up รวยแล้ว รวยแล้ววันละหมื่นสามีดิฉันหมื่นตัวดิฉันหมื่นโอ้โหรวยนะคะในความคิดตอนนั้นนะคะดิฉันวางเลยนะคะ แพ็ค3สามีดิฉันอยู่ข้างล่างแพ็ค3แล้วก็มากันไว้อีกด้านขวาแพ็ค3เป็นซิมคนละซิม เพื่อที่จะทำงานแล้วให้รายได้ขึ้นทั้งครอบครัว ก่อนที่ดิฉันจะไปทำงานดิฉันวางลูกนะคะไว้วางแม่วางน้องนะคะคู่สายงานเพราะว่าเวลาเราไปทำงานข้างล่างรายได้มันจะขึ้นทั้งครอบครัวนะคะ ตอนนั้นดิฉัน ไม่รู้จะทำยังไง upline ดิฉันก็ยังใหม่คือครูที่โรงเรียนที่ผอ.ธีรวัฒน์อ้างถึงนะคะแผนการตลาดยังไม่แม่นดิฉันขอขอบคุณท่านประธานบริษัทฝ่ายการตลาดนะคะคุณมนตรีมณีวงศ์นะคะปรบมือให้ท่านหน่อยค่ะ ดิฉันโทรหาท่านต่อสายตรง บอกว่าดิฉันตั้งใจจะทำธุรกิจ อย่าเพิ่งเบื่อดิฉัน ขอให้ดิฉันได้ซักถามปัญหา การจะออกไปทำธุรกิจมันต้องเคลียร์ เหมือนที่ท่านขึ้นมาแชร์บอกว่าคนมาชวนเห็นไหมคะท่านไดมอนด์ใหม่บอกว่าคนมาชวนแล้ว ตอบปัญหาไม่ได้เขาไม่สมัครด้วย ตอนนั้นดิฉันต้องเคลียร์ค่ะ เมื่อเคลียร์เพราะฉะนั้นดิฉันต้องศึกษาแต่ท่านไม่ต้องแล้วนะคะตอนนี้คือมันมีบุคคลสำเร็จเยอะแยะไม่ต้องศึกษาแล้วนะคะแค่ท่านทำตามท่านก็รวยแล้วนะคะดิฉันศึกษาอยู่ประมาณ1เดือนนะคะค่อยลงมือทำเดือนแรกนะคะรายได้ทั้งครอบครัวก็แตะที่ 200,000 นะคะทั้งครอบครัวนะคะแตะที่ 200,000 ดิฉันไม่ใช้เงินตรงนั้นนะคะดิฉันเอามาปรับปรุง center เพราะว่ามองอนาคตแล้วว่าธุรกิจนี้โตแน่ต้องมีสถานที่เรียนรู้เพราะฉะนั้นท่านสามารถเข้าไปโรงเรียนตรงนี้ได้ ใครที่พูดแผนการตลาดไม่เป็นขอให้ชวนคนได้อย่างเดียว นะคะชวนคนได้อย่างเดียวแล้วมีคนพูดให้นะคะการทำงานของดิฉันนะคะในเดือนที่สองนะคะดิฉันขึ้นเพชรพร้อมกัน2เม็ด นัทนันนะคะถ้าย้อนกลับไปดูอินเทอร์เน็ตนะคะเดือนสิงหาจะเป็นเพชร2เม็ดบางคนจะงงเอาชื่อเดียวทำไมเป็นเพชร2เม็ดนั่นคือตอนนั้นคิดว่าธุรกิจทำง่าย การเป็นเพชร2เม็ดในแพ็ค3ฟังนะคะการเป็นเพชรในเม็ดที่เป็นแพ็ค3รายได้ดิฉันอยู่ที่แสนกับแสน ตอนนั้นดิฉันดีใจแล้วค่ะคุณธีรวัฒน์เป็น2 diamond ลอยเพราะอยู่ข้างบนมี2แขนเป็นเพชร แต่ดิฉันมาถึงบางอ้อ ในเดือนที่2การขึ้นเป็นเพชร เพราะเดือนที่2ดิฉันมีรายได้ทั้งครอบครัวคือ2เม็ดนี้นะคะเดือนสิงหาอยู่ที่ 340,000 เดือน กันยาอยู่ที่ 400,000 กว่า ดิฉันเพิ่งมาถึงว่าดิฉันทำ4สายงาน4สายงานในเพชร2เม็ด ถ้าดิฉันทำ4สายงานอยู่ในบล็อก15รายได้จะอยู่ประมาณ 600,000 เฉพาะรหัส15เท่านั้นเพราะมันมีลูกเล่นในการที่ว่าเวลาวางสายงานแล้วมันสามารถกินเบิ้ลได้ นะคะเพราะฉะนั้นมีสายงานดิฉันนะคะที่อยู่ข้างใต้วางแค่ รหัส15รหัสแทนที่จะจับคู่ตามแผนการตลาด140เขาจะเอา15คูณ3ก่อนค่ะ แล้วค่อยไปคูณ140 เพราะฉะนั้น ดิฉันจะเปรียบเทียบเลยว่าตัวดิฉันขาดทุนกำไรไปเดือนละ 400,000 เดือนละ 400,000 นะคะในการสร้าง4สายงาน เพราะฉะนั้นถ้าสร้าง4สายงานในบล็อก15รายได้มันจะทวีคูณ นะคะ ดิฉันเปรียบเทียบว่าการทำงาน3เม็ด ทำงาน 100% ผลงานอยู่ที่ 100% แต่ถ้าท่านทำงานในบล็อก7ทำงาน 50% ผลลัพธ์หรือผลตอบแทน 100% แต่สำหรับแพ็ค15ที่เป็นแพ็คสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ ทำงานแค่ 30% แต่ผลลัพธ์ที่ท่านได้ 100% เพราะฉะนั้นดิฉันอยากแชร์ตรงนี้ว่าให้ท่านเลือกดีๆเลือกดีๆครั้งแรกการลงหลักปักฐานนะคะถ้าท่านลงเสาเข็มไว้ท่านจะต่อตึกกี่ชั้นก็ได้ นะคะ ตัวอย่าง ทีมงานดิฉันนะคะที่เป็นสายลึก เพชรทุกเม็ดที่มานั่งณที่นี้คือทีมที่อยู่ด้านข้างล่าง คุณธัญธรบอกว่าเดือนแรกจะทำ 400,000 แต่ท่านพลาดเป้าเป็น 200,000 เดือนที่2ท่านมาประกาศบนเวทีว่าจะทำ 500,000 พลาดเป้าอีกค่ะไปที่ 590,000 และภายในเดือนที่3อยู่ที่ 700,000 กว่า ดิฉันเคยบอกว่าถ้ารัก upline กรุณาเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทย นะคะ upline มีไว้แซงนะคะตอนนั้นก็คือเราทำไม่ได้หรอกค่ะเราแพ็ค3เราต้องประกาศว่ารายได้ทั้งครอบครัว ดิฉันเป็นเพชร2เม็ดพร้อมกับผอ.ธีรวัฒน์ นั่นคือรายได้ทั้งครอบครัวนะคะถึงอยู่ที่ประมาณเดือนที่แล้ว 690,000 แต่ถ้ารวมทั้งบ้านที่เป็นลูกดิฉันอยู่ที่ 800,000 กว่าค่ะ นะคะ นั่นคือการทำธุรกิจแบบเหนื่อย 100% ได้ 100% แต่ท่านมีโอกาสเลือกนะคะศึกษาดีๆนะคะกับ upline ในการวางแผนดิฉันแชร์ว่าการทำงานมันต้องคุ้มค่า ถามหน่อยว่าวันนี้ถ้าเงินในกระเป๋าท่าน 10,000 บาท หล่นหายไป มันทำให้ชีวิตเราต้องย่อยยับอับจนลงหรือเปล่า แล้วถ้าถามกลับกัน ว่าเงิน 10,000 บาทยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่ไปไหน มันทำให้ชีวิตท่านร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีไหม แต่ถ้าวันนี้ เงิน 10,000 บาทท่านกล้าที่จะเอามาลงทุนใน Nine Top Up แล้วทำให้ชีวิตท่านเปลี่ยนแปลงเป็นมหาเศรษฐีในอนาคตท่านคิดว่าคุ้มหรือเปล่าคะ หลังจากเลิกตรงนี้นะคะดิฉันขอให้ท่านพบ upline แล้วดูเทคนิคการโค้ชหรือการวางสายได้เลยนะคะถ้าท่านอยากอยู่นะคะเพื่อที่จะวันนี้ยังไงก็ให้เวลากับธุรกิจแล้วลองให้อีกสักครั้งในเทคนิคการทำเพราะว่าอะไรคะ การทำงานกับแผนการตลาดคนละเรื่องนะคะแผนการตลาดว่า แนะนำคน1คนหรือ1แฟรนไชส์ท่านได้200 บาท แต่ในทีมงานเรา บอกว่าเงิน200 บาทขอได้ไหม การสร้างสายงาน2สายงานซ้าย กับขวา ใครหามาได้ก่อนก็ช่างเอาวางไว้สายลึก โดยให้สายลึก เป็นผู้แนะนำแล้วเป็น upline รายได้มันจะขึ้นทุกเม็ด ตอนนี้ท่านทำธุรกิจเหมือนปลูกต้นไม้ยืนต้น ท่านกำลัง ให้รากแก้วหรือรากฝอย ถ้าท่านต้องการรากแก้วที่แข็งแรง รายได้ในองค์กรเราต้องเกิดทุกคน ถามกลับว่าถ้าใครเข้ามาในองค์กรเราและมีรายได้ทุกวัน เขาจะทำงานไหมคะ ทำใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นกลยุทธ์ก็คือ1ช่วยกันทำงานเป็นทีม เขาก็มายังไม่เข้าใจธุรกิจแต่เขามีเกิดทีมงานที่อยู่ใต้สายงานเขาวางลงแล้วรายได้เกิดทุกเม็ด ตรงนั้นล่ะค่ะ ธุรกิจเราจะเติบโต และแข็งแรงนะคะ เพราะฉะนั้นท่านต้องมาดูกลยุทธ์อย่าหวงเงิน200 บาทดิฉันจะบอกทีมและทีมเพชรที่ขึ้นภายในเดือน2เดือนจะใช้กลยุทธ์นี้ทั้งหมดนะคะ เห็นผอ.ธีรวัฒน์นะคะตอนนี้คงเรียกชื่อเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะคะเพราะว่าคำสั่งออกเมื่อวันศุกร์ให้ออกจากราชการได้แล้วนะคะดีใจมากและอาทิตย์หน้านะคะอาทิตย์หน้าเขาเลี้ยงส่งนะคะที่จังหวัดยโสธรนะคะดิฉันคงลางานไปนะคะฉลองตำแหน่งใหม่นะ <laughs> เป็นข้าราชการบำนาญเต็มตัวนะคะทีนี้นะคะเพราะฉะนั้นท่านอย่าหวงเงิน200 บาทที่ว่านะคะ การทำงานแบบนี้นะคะในสายงานนี้ใช้กลยุทธ์แบบนี้ได้ทั้งทีม ได้ทั้งทีมรวยทั้งทีมเป็นไดมอนด์ซ้อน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 กันนะคะจากการทำงานแบบมีกลยุทธ์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะท่านได้ upline แต่ละท่านที่มานี้ค่ะจะเป็นวิธีการเดียวกันทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่ ดิฉันจบตรงนี้ขอแยกกลุ่มเลยนะคะ แล้วดูกลยุทธ์ของเพชรแต่ละเม็ดที่ท่านจะวางสายงานนะคะค่ะตอนนี้ก็คงไม่รบกวนเวลาที่ท่านจะปรึกษา upline หรือการปิดการสมัครแบบไหนนะคะ และการขึ้นเพชรภายในเดือนหน้าดิฉันแจ้งข่าวของบริษัทหน่อยนะคะ ถ้าเดือนนี้ใครที่ยังขึ้นเพชรไม่ทันนะคะรายได้แสนยังไม่ถึงให้ฟอร์มทีมไว้เลยฟอร์มทีมเดือนนี้ไว้ระยะเวลา2 อาทิตย์นี้นะคะแล้วเดือนหน้ามกราคมนะคะท่านขึ้นเพชรไม่ได้เพราะบริษัทมีโครงการที่จะสัมมนาเพชรนะคะฟรีนะคะเพราะฉะนั้นท่านต้องไปพบกันที่จุดตอนบริษัทสัมมนาเพชรนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันเป็นกำลังใจให้และเชื่อมั่นว่าถ้าทุกคนลงมือทำทุกคนทำได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ